ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด การจลาจลบนแพลตฟอร์มการเสด็จสู่สวรรค์ วู้ฉางคงกล่าวว่าแท่นวิญญาณแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์มีช่วงเวลาจลาจลสองครั้งต่อปี เดิมทีเกิดจากความไม่มั่นคงภายในของพลังงานที่ใช้สร้างแท่นวิญญาณแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ต่อมาด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีช่วงเวลาจลาจลของแท่นวิญญาณแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จึงถูกควบคุม และกลายเป็นลักษณะพิเศษในช่วงเวลาจลาจลสัตว์วิญญาณภายใน แท่นวิญญาณแห่งการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จะเคลื่อนไหวอย่างแข็งขันและมีจำนวนเพิ่มขึ้น อันตรายเพิ่มขึ้นอย่างมากทุกครั้งที่ช่วงเวลาจลาจลเริ่มต้นขึ้นเสาหลักทั้งสิบแปดจะมีสามร้อยแห่งให้เข้าไป ครั้งนี้เจ้าสามารถเข้าไปได้ห้าแห่งจากทั้งหมดสามร้อยแห่ง เพื่อสิ่งนี้สถาบันได้ทุ่มเงินมหาศาลเพื่อโน้มน้าวหอส่งสัญญาณวิญญาณแห่งทะเลจีนตะวันออก เจ้าต้องทนุถนอมโอกาสนี้ไว้ ในช่วงจลาจลแท่นวิญญาณสามารถเข้าสู่ได้เป็นทีมแต่ไม่เกินเจ็ดคนห้าคนก็เพียงพอแล้ว และจะถูกเทเลตไปด้วยกันโดยตรงนี้เป็นช่วงเวลาทดสอบการทำงานเป็นทีม จำไว้ว่าคุณอาจไม่เพียงแต่เจอสัตว์วิญญาณในนั้นเท่านั้นแต่ยังเจอกับปรมาจารย์วิญญาณคนอื่นๆ ที่เข้ามาด้วย พวกมันก็อันตรายต่อคุณไม่แพ้กันเพราะหลังจากล่าสัตว์วิญญาณในช่วงจลาจลแล้ว เวลาในการดูดซับพลังวิญญาณที่สร้างขึ้นจะนานขึ้นเป็นร้อยเท่า กล่าวอีกในหนึ่งคือคุณใช้เวลาหนึ่งร้อยวินาทีในการฆ่าสัตว์วิญญาณและดูดซับพลังวิญญาณของมัน จากนั้นหากคุณออกจากแท่นวิญญาณในระหว่างนี้พลังวิญญาณที่เหลือจะถูกดูดซับโดยปรมาจารย์วิญญาณที่อยู่ใกล้ที่สุด นี่เป็นสถานการณ์พิเศษที่จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงจลาจลของแท่นวิญญาณเท่านั้น จางหยางจือกล่าวกล่าวอีกในหนึ่งคนอื่นสามารถขโมยพลังวิญญาณของสัตว์วิญญาณของเราได้ แล้วเราจะขโมยของคนอื่นได้อย่างไร วู้ชางคงกล่าวอย่างแผ่วเบาถ้าเจ้ามั่นใจแน่นอนว่าเจ้าสามารถขโมยของคนอื่นได้ แต่ข้าขอเตือนเจ้าว่าขีดจำกัดสูงสุดของการเข้าสู่แท่นปลุกวิญญาณหลักคือจุดสูงสุดของวงแหวนที่สาม และหากเจ้าต้องการเข้าสู่แท่นปลุกวิญญาณในช่วงจลาจลเจ้าต้องจ่ายเงินจำนวนมาก ดังนั้นปรมาจารย์วิญญาณหลายคนจึงมาพนันเพียงครั้งเดียวเมื่อถึงจุดสูงสุดของวงแหวนที่สาม เพื่อดูว่าพวกเขาสามารถฆ่าสัตว์วิญญาณเพื่ออัปเกรดวิญญาณได้หรือไม่ ดังนั้น คู่ต่อสู้ที่เจ้ากำลังจะเผชิญหน้าจะแข็งแกร่งมาก อาจารย์ไม่ต้องห่วงเราจะพึ่งพาพลังของทุกคน ความสัมพันธ์ของจางหยางจือกับทุกคนดีขึ้นมานานแล้ว ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาล้วนเป็นคนหนุ่มสาวพวกเขาจะเก็บความแค้นไว้ได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความสัมพันธ์ของถังอูหลินและหวังจินซีใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆด้วยความช่วยเหลือของถังอูหลินพลังวิญญาณของหวังจินซีเพิ่มขึ้นสองระดับภายในสามเดือน และถึงระดับยี่สิบสามแล้วจางหยางจือถึงระดับยี่สิบสองและเซี่ยเซี่ยเพิ่งถึงระดับ ยี่สิบสอง เข้าสู่แท่นปลุกวิญญาณในอีกสามวัน พวกเจ้าจะมีวันหยุดสามวันนี้พวกเจ้าจะได้พักผ่อนและเตรียมตัว วันหยุดงั้นเหรอตั้งแต่เข้าห้องศูนย์มาก็ไม่เคยมีวันหยุดพิเศษเลยนอกจากวันหยุดประจำสัปดาห์หนึ่งวัน นี่มันวันหยุดสามวันชัดๆเซี่ยเซี่ยและจางหยางจึงเป็นคนแรกที่ส่งเสียงเชียร์ ทั้งอูหลินก็แสดงสีหน้าครุ่นคิดเช่นกันเขาจะทำอะไรในสามวันนี้ดี มีแค่สามวันและดูเหมือนว่าการลับดาบในนาทีสุดท้ายคงไม่พอ หลังเลิกเรียนทุกคนก็เดินไปที่หอพักด้วยกัน อูหลินเจ้าจะทำอะไรในสามวันนี้ออกไปสนุกกันเถอะ เซี่ยเซี่ยหัวเราะไปเล่นกันไหมเล่นอะไรดี จางหยางจือโน้มตัวเข้ามา เซี่ยเซี่ยกลอกตาฉันไม่ได้บอกนาย จางหยางจือหัวเราะฉันจะเลี้ยงนายเองโอเคไหมพาฉันไปด้วย เซี่ยเซี่ยกล่าวยังต้องคิดอีกนะว่าจู่ๆฉันก็นึกอะไรขึ้นมาได้ อาจารย์อูบอกว่าวันนี้สอบปลายภาคของเรามีสองโครงงาน และนี่เป็นแค่โครงงานหนึ่งของแท่นวิญญาณอีกโครงงานหนึ่งจะเป็นอะไรพอจะเดาได้ไหม ทุกคนครุ่นคิดพลางส่ายหน้าอย่างงุนงง หวังจินซียิ้มอย่างขมขื่นพลางกล่าวว่าการจลาจลของแท่นวิญญาณเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราที่จะพัฒนา แต่มันดูเร็วเกินไปหน่อยฉันได้ยินมาว่าการแข่งขันเพื่อชิงการจลาจลของแท่นวิญญาณนั้นดูเดือดมาก ตอนนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์แบบมนุษย์เลยเพราะโอกาสในการพัฒนาจิตวิญญาณมีไม่มากนัก ทั้งอูหลินกล่าวว่าตอนนี้เรามีโอกาสมากมายที่จะเข้าสู่แพลตฟอร์มการยกระดับวิญญาณ ค่าใช้จ่ายที่สถาบันต้องจ่ายเพื่อการพัฒนาของเรานั้นสูงมาก ข้าคิดว่ามันคือการให้พวกเราทุกคนใช้แพลตฟอร์มการยกระดับวิญญาณเพื่อพัฒนาตนเองให้ถึง หนึ่งพัน ปี ก่อนจบการศึกษาจากภาควิชาระดับต้น คุณเคยคำนวณการบ่มเพาะวิญญาณของคุณบ้างไหม เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดอีกสี่คนก็หยุดพร้อมกัน วิวัฒนาการวิญญาณสู่ หนึ่งพัน ปีนั่นหมายความว่าอย่างไร วิญญาณพันปีแหวนวิญญาณพันปีและมันคือดวงแรก หากดวงแรกมีอายุ หนึ่งพัน ปีมันสามารถมอบทักษะวิญญาณได้สามทักษะ ซึ่งสามารถช่วยประหยัดพลังจิตได้อย่างมากในอนาคตหากผสานวิญญาณพันปีเข้าด้วยกัน อย่างน้อยก็สามารถบ่มเพาะจนถึงวงแหวนที่หกได้โดยไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีแหวนวิญญาณ ปัญหาใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งที่จำกัดการพัฒนาของปรมาจารย์วิญญาณให้สูงขึ้นคือจำนวนวิญญาณ มีความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างพลังจิตของมนุษย์กับความสามารถในการต้านทานวิญญาณ หากพลังวิญญาณไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเพียงพอการรวมวิญญาณจะล้มเหลวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่วู่ชางคงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับพลังวิญญาณของพวกเขา ด้วยประสบการณ์การดูดซับและผสานวิญญาณมาเป็นเวลาหมื่นปี องค์กรประจานวิญญาณหลักๆจึงได้ปล่อยระดับของปรมาจารย์วิญญาณที่เกี่ยวข้อง และจำนวนวิญญาณที่สามารถปรับให้เข้ากับการดูดซับได้อย่างสม่ำเสมอเมื่อ สามพัน ปีก่อน อาณาจักรหลิงหยวน จุดเริ่มต้นของหยวนทุกสิ่งได้รับการฟื้นฟูทุกคนมีพลังวิญญาณของอาณาจักรหลิงหยวนตั้งแต่กำเนิด ซึ่งเป็นพลังวิญญาณขั้นพื้นฐานที่สุดพลังวิญญาณของอาณาจักรหลิงหยวนสามารถบรรจุวิญญาณสีเหลืองได้ รวมถึงวิญญาณที่ต่ำกว่าสีเหลือง อาณาจักรหลิงถงจิตใจและวิญญาณเชื่อมโยงกันจิตใจเข้าถึงจิตใจ และเมื่อเข้าถึงอาณาจักรหลิงถลิงคุณจะเริ่มควบคุมพลังวิญญาณของตนเอง และควบคุมพลังวิญญาณของตนเองอย่างแท้จริงเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว คุณสามารถบรรจุวิญญาณสีเหลืองสองดวงหรือวิญญาณสีม่วงหนึ่งดวงได้ อาณาจักรหลิงไห่จิตใจเปรียบเสมือนทะเลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตพลังวิญญาณจะก้าวขึ้นสู่ระดับสูงอย่างแท้จริง กลายเป็นหลักฐานของผู้แข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์จักรกลขั้นสูงสุดหรือปรมาจารย์วิญญาณขั้นสูงสุด จำเป็นต้องเข้าถึงพลังวิญญาณระดับนี้มันสามารถบรรจุวิญญาณสีเหลืองได้มากถึงห้าดวง หรือวิญญาณสีม่วงสามดวงและวิญญาณสีดำหนึ่งดวงอาณาจักรหลิงหยวนเปรียบเสมือนเหวลึกหรือคุกมีท้องฟ้าและทานสีเหลือง ทุกสิ่งอยู่ที่หัวใจของจิตใจพลังวิญญาณขั้นสูงสุดเป็นพื้นฐานสำหรับการมีวิญญาณในตำนาน มันสามารถผสานวิญญาณทุกระดับได้วิญญาณสีส้มและวิญญาณสีแดงสามารถผสานรวมกันได้เพียงหนึ่งเดียว หากคุณมีวิญญาณใดวิญญาณหนึ่งในสองดวงนี้ความสามารถในการผสานวิญญาณอื่นๆจะเทียบเท่ากับอาณาจักรหลิงไห่หากไม่มีวิญญาณสีแดงและสีส้มขีดจำกัดสูงสุดของวิญญาณระดับอื่นๆที่สามารถรองรับได้คือห้าดวงแต่ระดับนั้นไม่จำกัดโดยปกติแล้วอาณาจักรหลิงหยวนเป็นขีดจำกัดของมนุษย์แล้ว อาณาจักรหลิงหยูจิตสำนึกทางจิตวิญญาณจะถูกเปลี่ยนเป็นอาณาเขตและมันเป็นอาณาเขตในตัวมันเอง ด้วยจิตวิญญาณเป็นต้นกำเนิดและจิตวิญญาณเป็นพื้นที่มันคือโลกในตัวเอง เป็นโลกแห่งจิตใจและวิญญาณภายในขีดจำกัดของพลังวิญญาณสามารถหลอมรวมวิญญาณทุกระดับ และจำนวนเท่าใดก็ได้ขีดจำกัดสูงสุดตามทฤษฎีคือเก้าปรมาจารย์หอคอยผู้ก่อตั้งจิตวิญญาณ พลังในตำนานได้บรรลุถึงระดับนี้แล้วอาณาจักรเซินหยวนจิตวิญญาณถูกแปลงร่างเป็นเทพ และหยวนสือเพิ่งก่อตัวขึ้นจิตวิญญาณกลายเป็นวิญญาณดั้งเดิมและพลังจิตกลายเป็นพลังของวิญญาณดั้งเดิม นี่คือโลกแห่งเทพเจ้าไม่ว่าจิตใจจะไปที่ใดก็สามารถไปถึงสวรรค์และโลกได้ เมื่อไปถึงอาณาจักรนี้ ก็สามารถมองทะลุโลกแห่งเทพเจ้าได้ เมื่อพลังจิตไปถึงอาณาจักรเซินหยวนก็สามารถถูกเรียกว่ากึ่งเทพได้แล้วพระเจ้านั้นไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ สำหรับปรมาจารย์จิตวิญญาณในสถานการณ์ปกติมีเพียงสี่อาณาจักรแรกของพลังจิตเท่านั้นที่มีความหมาย สำหรับแดนหลิงหยูและแดนเซินหยวนนั้นเป็นแดนที่เฉพาะปรมาจารย์จิตวิญญาณผู้บริสุทธิ์เท่านั้นที่จะบรรลุถึง แดนหลิงหยวนเป็นแดนที่มีมาแต่กำเนิดและการฝึกฝนจนบรรลุถึงพลังจิตหนึ่งร้อยแต้มในแดนหลิงถงนั้นไม่ใช่เรื่องยาก อย่างไรก็ตามจากแดนหลิงถงไปยังแดนหลิงไห่นั้น เปรียบเสมือนช่องว่างที่ปรมาจารย์จิตวิญญาณส่วนใหญ่ไม่อาจบรรลุถึงได้ตลอดชีวิต แดนหลิงไห่ต้องการพลังจิตห้าร้อยแต้มแดนหลิงหยวนต้องการพลังจิต ห้าพัน แต้ม แดนหลิงหยูต้องการพลังจิต สองหมื่น แต้มส่วนแดนเซินหยวนต้องการพลังจิต ห้าสิบ ศูนย์ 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 แต้มซึ่งน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง หากแหวนวิญญาณวงแรกสามารถเป็นแหวนม่วงพันปีได้นั่นหมายความว่าพวกเขาจะไปถึงแดนทะเลวิญญาณในอนาคต และสามารถมีดวงวิญญาณ สามพัน ปีได้โดยมีแหวนวิญญาณสูงสุดเก้าวงและมีความเป็นไปได้ที่จะไปถึงระดับเตาอูหลิง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงความเป็นไปได้เท่านั้นในประวัติศาสตร์มนุษย์ ไม่เคยมีเตาอูหลิงที่มีดวงวิญญาณ สามพัน ปีมาก่อนเพราะพวกเขาอ่อนแอเกินไป ยกตัวอย่างเช่นวูชางคงถึงแม้ตอนนี้จะมีแหวนเทียงหวง แต่เขาก็มีดวงวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีแล้วช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ ดูเหมือนสถาบันจะหมายความอย่างนั้นจริงๆเหรือจางหยางจืกลืนน้ำลายเขาปรารถนาที่จะแข็งแกร่งขึ้น อันที่จริงบุคลิกของเขาเป็นคนที่ชอบอวดดีต่อหน้าคนอื่น ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่หยิ่งผยองและไม่คิดริเริ่มที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเมื่อได้พบกับถังอูหลิน และทีมในการแข่งขันเลื่อนขั้นเป็นครั้งแรก เซี่ยเซี่ยกล่าวว่าเป็นไปได้มาก ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงจะดี เราต้องคว้าทุกโอกาสในการขึ้นสู่แท่นวิญญาณ ถังอูหลินกล่าวว่าข้าจะไม่ไปเล่นๆ ข้าอยากไปที่สมาคมช่างตีเหล็กเพื่อฝึกฝนฝีมือเดี๋ยวนี้ กู่เย่กล่าวว่าข้าจะไปทำสมาธิ หวังจินซีมองถังอูหลินด้วยความขุ่นเคืองถังอูหลินยิ้มและกล่าวว่าจินซีข้าจะกลับมาตอนเย็น อาแฮมจินซี เจ้ากลายเป็นคนขี้บ่นตั้งแต่เมื่อไหร่กันจางหยางจะยกมือขึ้นตบไหล่หวังจินซี ทุกคนรู้ดีว่าการฝึกฝนของถังอูหลินและหวังจินซีสามารถเสริมซึ่งกันและกันได้ หวังจินซีเหลือบมองเขาแล้วพูดว่าถ้าเจ้าช่วยข้าพัฒนาฝีมือให้สูงกว่าปกติครึ่งระดับภายในสามเดือน ข้าก็เป็นคนขี้บ่นให้เจ้าได้เหมือนกันอูหลินข้าตั้งใจจะติดตามเจ้าอยู่แล้ว ไม่งั้นข้าขอเลือกอาชีพที่สองเป็นช่างตีเหล็กได้ไหม เจ้าคิดว่าข้ามีพรสวรรค์ด้านนี้หรือ ถังอูหลินกล่าวสำหรับอาชีพที่สองข้าคิดว่าทุกคนน่าจะแตกต่างกันให้มากที่สุด ด้วยวิธีนี้เมื่อเราเริ่มสร้างเกราะรบของตนเองในอนาคตเราจะสามารถเสริมซึ่งกันและกันได้ เซี่ยเซี่ยกล่าวว่าเข้าใจแล้วข้าตัดสินใจแล้วว่าอาชีพที่สองของข้าคือการผลิตหุ่นยนต์ เพราะนี่เป็นอาชีพที่ใช้เทคนิคน้อยที่สุดแต่ต้องใช้ทักษะขั้นสูงข้าคิดว่ามันเหมาะกับข้ามากกว่าแล้วเจ้าล่ะ จางหยางจือกล่าวข้ายังไม่ได้ตัดสินใจ กูเหย่กล่าวข้าอาจจะเรียนซ่อมหุ่นยนต์ก็ได้ อ้อเจ้าอยากเรียนซ่อมหุ่นยนต์งั้นหรือเธอเป็นผู้หญิงนะ ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะเลือกออกแบบหุ่นยนต์เซี่ยเซี่ยถามอย่างสงสัย กูเย่กล่าวอย่างใจเย็นมีแต่คนไร้สมองเท่านั้นที่จะคิดแบบนั้น เจ้า เอาล่ะพวกเจ้าสองคนกลับไปพักผ่อนก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวเย็นทั้งอูหลินมองพวกเขาอย่างหมดหนทาง พวกเขารู้จักกันมานานแต่ก็ยังทะเลาะกันบ่อยๆหลังจากติดต่อกันได้หลายเดือนถังอูหลินก็พบว่าในบรรดาพวกเขาทั้งสี่ จางหยางจื่อและหวังจินซีมีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดส่วนเซี่ยเซี่ยและกู่เย่ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แค่ภายนอกกู่เย่ดูสงบเสงี่ยมมากแต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก เขารู้สึกห่างเหินจากพวกเขาทั้งสามคนแต่ที่น่าสนใจคือทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับฉันฉันจึงกลายเป็นผู้ควบคุมดูแลทีม ทั้งอูหลินรู้สึกขอบคุณสหายร่วมรบเขาเกิดมาพร้อมกับจิตวิญญาณนักสู้ที่ไร้ประโยชน์ และพลังวิญญาณของเขาอ่อนแอที่สุดในบรรดาผู้คน จึงรู้สึกได้อย่างชัดเจนเป็นพิเศษในคลาสศูนย์ การเรียนรู้และฝึกฝนรวมกับกลุ่มอัจฉริยะกระตุ้นให้เขาไม่เกียจคร้าน แม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะยังคงช้าที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่นแต่มันก็ยังเร็วกว่าเมื่อก่อนมาก ทั้งอูหลินปรับความคิดของเขาได้ดีมากเขาไม่ได้เปรียบเทียบกับพวกวิปริตพวกนี้ แต่เปรียบเทียบกับตัวเองเท่านั้นตราบใดที่ความก้าวหน้าของเขายังคงพัฒนาต่อไปเขาก็จะพึงพอใจอย่างมาก การสอบปลายภาคใกล้เข้ามาแล้วและเป็นการสอบแบบทีมในฐานะผู้ฝึกตนที่อ่อนแอที่สุดแต่ในฐานะหัวหน้าเขารู้สึกถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ หลังอาหารเย็นเขาทำกิจกรรมง่ายๆและเริ่มทำสมาธิเขาวางแผนวันหยุดสามวันไว้แล้วพร้อมกับรับประทานอาหาร เช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น ทั้งอูหลินรีบออกจากสถาบันเพียงลำพังและตรงไปยังสมาคมช่างตีเหล็กหลังจากซื้อของจากสมาคมแล้ว เขาก็เข้าไปในห้องเหล็กการตีเหล็กแบบปิดประตูสามวันก็เริ่มต้นขึ้น เสียงติ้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 งดังก้องไปทั่วห้องแทบจะหยุดไม่อยู่ ในอีกสามวันต่อมาถังอูหลินจะมาที่นี่ทุกวันเพื่อตีเหล็ก และเขาจะลากร่างกายที่เหนื่อยล้า กลับไปยังสถาบันเพื่อฝึกสมาธิและฝึกฝนกับหวังจินซีผ่านสายเชื่อมหญ้าสีน้ำเงินเงินเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น อูหลินมาหาข้าถังอูหลินเพิ่งตีเหล็กเสร็จก็ได้รับคำเรียกจากมู่เฉินจากผู้นำทางวิญญาณ ครับท่านอาจารย์ข้าจะไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ เขามาถึงกีฬาและตรงไปยังห้องทำงานของมู่เฉินทันทีตอนนี้แทบทุกคนในกีฬาปรมาจารย์ตีเหล็กรู้จักเจ้าตัวน้อยคนนี้ แต่ส่วนใหญ่รู้เพียงว่าถังอูหลินเป็นศิษย์ใหม่ของประธานมู่เฉิน แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเจ้าตัวน้อยวัยเก้าขวบคนนี้เป็นนักตีเหล็กระดับสาม ภายใต้การดูแลเป็นพิเศษของมู่เฉินงานใดๆที่ถังอูหลินต้องการทำจะถูกจัดการโดยเฉินเย่ ปิดบังความจริงที่ว่าเขาเป็นนักตีเหล็กระดับสามจากโลกภายนอก นักตีเหล็กระดับสามวัยเก้าขวบยังน่าตกใจอยู่มู่เฉินบอกกับถังอูหลินว่าก่อนจะเข้าสู่ระดับการตีเหล็กทางจิตวิญญาณ เขาไม่ควรถูกรบกวนจากโลกภายนอกมากเกินไป ดังนั้นถังอูหลินจึงไม่จำเป็นต้องสวมตรานักตีเหล็ก อาจารย์ทันทีที่ถังอูหลินเข้ามาในห้องเขาก็เห็นมู่เฉินนั่งอยู่หลังโต๊ะกำลังมองอะไรบางอย่าง มาสีนั่งลง มู่เฉินมักจะอ่อนโยนเสมอเว้นแต่เขาจะสอนทักษะการตีเหล็กให้ ถังอูหลินนั่งลงฝั่งตรงข้ามโต๊ะมู่เฉินยื่นไพ่ให้เขา ถังอูหลินรับไพ่มามันเป็นไพ่โลหะด้านแรกที่เขาเห็นมีลวดลายที่ซับซ้อนและประณีตมาก แม้ว่าเขาจะยังไม่ได้แต่ระดับนี้แต่ถังอูหลินก็มองเห็นว่านี่น่าจะเป็นวงเวทนำทางวิญญาณที่ละเอียดอ่อนมาก เมื่อพลิกมันไปมองอีกด้านหนึ่งก็มีคำสามคำเขียนอยู่อีกด้านหนึ่งที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีนั่นคือแท่นยกระดับ แท่นยกระดับถังอูหลินเอ่ยด้วยความประหลาดใจ มู่เฉินพยักหน้าอีกไม่กี่วันแท่นวิญญาณจะเข้าสู่ช่วงจลาจลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกฝน นี่คือบัตรเชิญเข้าร่วมแม้ว่าแท่นวิญญาณจะอันตรายและตึงเครียดกว่าในช่วงจลาจล แต่โอกาสก็เท่าเดิมไปฝึกฝนฝีมือกันเถอะ ถังอูหลินรู้ดีว่าโควต้าสำหรับแท่นวิญญาณในช่วงจลาจลนั้นหายากเพียงใด เมื่อมองดูสีหน้าสงบนิ่งและเฉยเมยของอาจารย์เขาก็อดรู้สึกอบอุ่นใจไม่ได้ ตั้งแต่เข้าร่วมสมาคมปรมาจารย์การตีเหล็กเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์มาโดยตลอด อาจารย์ครับขอบคุณครับนี่มันแพงเกินไป เอาให้พี่สาวมู่ซีเถอะ ถังอูหลินยื่นบัตรคืน มู่เฉินยิ้มและพูดว่าเธอก็มีเหมือนกัน แค่ต้องดูแลกันและกันในนั้น ถังอูหลินกล่าวว่าวิทยาลัยของเราก็จัดให้พวกเราเข้าแท่นวิญญาณจลาจล โดยบอกว่านับเป็นการสอบปลายภาค ดังนั้นผมจะมีโควต้าแล้ว มู่เฉินเอ่ยอย่างประหลาดใจการปฏิบัติต่อชั้นศูนย์ของเจ้าสูงส่งเช่นนี้หรือ ดูเหมือนว่าวิทยาลัยตงไห่จะให้ความสำคัญกับเจ้ามาก แม้เขาจะรู้ว่าถังอูหลินได้เข้าเรียนในชั้นเรียนอัจฉริยะแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจการฝึกฝนตามปกติของถังอูหลินเลย เพราะเขาอายุยังน้อยและความก้าวหน้าในการฝึกฝนวิญญาณก็ไม่ได้ช้าสำหรับนักหลอมวิญญาณยุทธจะเป็นเช่นไร ขอเพียงพลังวิญญาณยังคงรักษาไว้ได้แต่เขาไม่คาดคิดว่าชั้นเรียนอัจฉริยะที่ถังอูหลินอยู่จะได้รับการปฏิบัติที่ดีเช่นนี้ อย่างไรก็ตามมู่เฉินยังคงไม่รับการ์ดคืนและยิ้มงั้นเจ้าก็เก็บไว้ได้ค่าหามาให้สองใบการ์ดเข้าอีกใบ เจ้าเข้าได้อีกครั้งเพราะระยะเวลาการจลาจลมีระยะเวลาเจ็ดวัน และอีกหนึ่งประสบการณ์จะเป็นประโยชน์กับเจ้ามากกว่า เข้าได้หลายครั้งหัวใจของถังอูหลินเต้นแรง พรุ่งนี้เป็นช่วงจลาจล เจ้าควรกลับไปเตรียมตัวแต่เช้าเจ้าสงบมากในหมู่เพื่อนแล้ว ข้าจะไม่บอกอะไรเจ้ามากนักหากเจ้าพบกับมู่ซีเจ้าควรดูแลกันและกันให้ดี ครับอาจารย์ ทั้งอูหลินและมู่ซีไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีนักเพราะมู่ซีมีความรู้สึกถูกปฏิเสธ มู่ซีมักพูดว่ามู่เฉินปฏิบัติต่อถังอูหลินดีกว่าเธอและเธอก็แข่งขันกับเขาและฝึกฝนการตีเหล็กอย่างหนัก จิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ในระดับหนึ่งซึ่งสืบทอดมาจากมู่เฉิน เธอยังมีพรสวรรค์ในการตีเหล็กและมีหลักฐานที่มั่นคงตอนนี้เธอเริ่มพยายามพัฒนาไปสู่การตีเหล็กพันขั้น แต่การจะก้าวไปสู่ระดับตีเหล็กขั้นสามนั้นต้องใช้เวลา